เวลาประมาณ สองนาฬิกา วันที่ ยี่สิบห้า พฤษภาคม สองพันห้าร้อยสามสิบ มีผู้พบศพชายไม่ทราบชื่อถูกทิ้งไว้ในคูน้ำริมถนนสายเอเชียเขตตำบลแม่ลา อำเภอนครหลวง จังหวัดพระนครศรีอยุธยา ซึ่งในเวลาต่อมาเจ้าหน้าที่ตำรวจจากสภอนครหลวงได้สืบทราบจนพบว่าชายที่เสียชีวิตนั้นคือนายสารัตน์หรือติ๋ว ยุวนสิริ อายุ สามสิบหก ปี อยู่บ้านเลขที่ สามสิบสี่ ตรอกข้าวสารถนนเตชวนิช แขวงบางซื่อ เขตดุสิต กรุงเทพมหานคร ซึ่งนายติ๋วนั้นเป็นมือปืนประจำบ่อนชื่อดังย่านบางซื่อที่รู้จักกันดีในแวดวงนักพนันว่าบ่อนเตาปูนนั่นเอง โดยนายติ๋วนั้นได้ถูกล่อลวงไปสังหาร โดยมือสังหารสองคนซึ่งเจ้าหน้าที่ตำรวจได้ติดตามจับกุมตัวมาได้ คือนายณรงค์หรือดำสุขทวี อายุ สามสิบห้า ปี และนายคงเดชพนิน อายุ สี่สิบแปด ปี พร้อมอาวุธปืนของกลาง ผู้ต้องหาทั้งสองนั้นให้การรับสารภาพ พร้อมกับซัดทอดไปถึงลูกพี่ใหญ่ ซึ่งเป็นเจ้าพ่อบ่อนการพนันย่านประตูน้ำ ก็คือนายไพจิตรธรรมโรจน์พินิจ หรือปอประตูน้ำ เป็นผู้ใช้จ้างวาน เนื่องจากรู้ว่าตนกำลังถูกนายสารัตน์ซึ่งรับคำบงการมาจากเจ้าพ่อบ่อนการพนันคู่แข่ง ให้ตามล่าตามล้างเอาชีวิต สาเหตุมาจากการแย่งลูกค้าเข้าบ่อน ดังนั้นจึงมีประกาศสิทธิ์ให้มือปืนทั้งสองเก็บนายสารัตน์เสียก่อนที่ภัยจะมาถึงตัว เรื่องราวจะเป็นอย่างไร Legendary Channel จะเล่าให้ฟัง หลังจากที่มีพยานหลักฐานในมือแน่นพอสมควรแล้ว พนักงานสอบสวนเจ้าของคดีจึงรายงานให้ผู้บังคับบัญชาทราบตามลำดับชั้น กระทั่งถึงเช้าวันที่ ยี่สิบเก้า พฤษภาคม เจ้าหน้าที่ตำรวจทางฝ่ายตำรวจภูธร โดยการนำของพันตำรวจเอกบรรจงมุกดาสนิท รองผู้บังคับการตำรวจภูธรหนึ่ง พันตำรวจโทจุมพล สิงหัตถิต รองผู้กำกับการตำรวจภูธรจังหวัดพระนครศรีอยุธยา และพันตำรวจโทประชาภุชงค์ สารวัตรสอบสวนสถานีตำรวจภูธรอำเภอนครหลวง จึงเดินทางเข้ากรุงเทพมหานคร เพื่อขอความร่วมมือจากพลตำรวจโทสำเนาวิทิตวรการ ผู้บัญชาการตำรวจนครบาล พลตำรวจตรีธนูหอมหวน ผู้บังคับการตำรวจนครบาลใต้ ในการขอกำลังและความร่วมมือ เพื่อเข้าจับกลุ่มตัวเจ้าพ่อใหญ่ปอประตูน้ำ จากการตรวจสอบในเบื้องต้นเจ้าหน้าที่ตำรวจทราบว่านายปอประตูน้ำหรือนายไพจิตรธรรมโรจน์พินิจออกจากบ้านซึ่งอยู่บ้านเลขที่ ห้าสามเก้าทับหนึ่งเก้า ถนนราชปรารภ แขวงมักกะสัน เขตพญาไท ไปร่วมงานศพญาติที่วัดมักกะสัน และจะร่วมเดินทางนำศพไปเก็บยังสุสานที่จังหวัดชลบุรี ซึ่งการจับกุมนั้นจะมีปัญหาอยู่ที่ว่านายไพจิตรนั้นมีลูกสมุนหรือมือปืนคุ้มกันอยู่เป็นอันมากอาจเกิดปะทะกันได้ดังนั้นต้องมีการเตรียมกำลังและอาวุธอย่างพร้อมเพรียงโดยใช้กำลังเจ้าหน้าที่ตำรวจฝ่ายปราบปรามในสายของพันตำรวจเอกบุญชอบพุ่มวิจิตรรองผู้บังคับการตำรวจนครบาลใต้และพันตำรวจเอกรังสีทองไกลแสนผู้กำกับการสืบสวนนครบาลใต้เป็นฝ่ายลงมือซึ่งปรากฏว่าเหตุการณ์ผ่านไปได้ด้วยดีเรียบร้อยไม่มีการปะทะจนเสียเลือดเสียเนื้อตำรวจชุดที่จับกลุ่มนำหมายไปแสดงและควบคุมตัวนายไพจิตรออกจากวัดได้โดยละม่อมท่ามกลางความงุนงงของแขกเหรื่อที่ยังไม่ทราบสาเหตุ และจากสถานีตำรวจนครบาลพญาไทท้องที่ถูกจับกลุ่มที่เจ้าหน้าที่ตำรวจนำปอประตูน้ำหรือนายไพจิตรธรรมโรจน์พินิจไปลงบันทึกประจำวันไว้หลังจากนั้นเสี่ยปอเจ้าพ่อกาสิโนชื่อดังก็ถูกพาตัวไปยังสถานที่แห่งที่สองคือกองบัญชาการตำรวจภูธรหนึ่งและให้พลตำรวจโทจิตรบุญญาชัยผู้บัญชาการตำรวจภูธรหนึ่งสอบปากคำ ในเบื้องต้นนั้นใช้เวลาอยู่เพียงครู่ใหญ่จากนั้นจึงถูกนำตัวส่งไปที่สภอ.นครหลวงท้องที่เกิดเหตุลงบันทึกประจำวันควบคุมตัวเป็นผู้ต้องหาและสุดท้ายถูกนำไปฝากขังไว้ที่สภอ.พระนครศรีอยุธยาซึ่งมีทั้งสถานที่ควบคุมและการป้องกันที่แข็งแรงกว่า สำหรับบรรยากาศในการสอบสวนนั้นผู้สื่อข่าวรายงานว่าปอประตูน้ำหรือนายไพจิตรธรรมโรจน์พินิจพยายามปั้นสีหน้าวางเฉยไม่แสดงความรู้สึกใดๆออกมาตามแบบฉบับเจ้าพ่อใหญ่ให้การปฏิเสธทุกข้อกล่าวหาว่าไม่รู้จักผู้ต้องหาทั้งสองคนที่ถูกจับกุมไว้ก่อนหน้าหรือแม้กระทั่งชัช เตาปูนเจ้าพ่อบ่อนการพนันอิทธิพลที่เป็นคู่แข่งสำคัญและเรื่องราวที่เป็นเบื้องหลังการตามล่าตามล้างเอาชีวิตเพื่อจะหักล้างอิทธิพลซึ่งกันและกันโดยอ้างว่าไม่รู้เรื่องแต่ประการใดทั้งสิ้น ในชั้นนี้เจ้าหน้าที่ตำรวจยังไม่อนุญาตให้ประกันตัวผู้ต้องหาคนสำคัญรายนี้แม้ว่านายสมชายเจนชัยจิตวณิชทนายความประจำตัวและนางอัมพาธรรมโรจน์พินิจภรรยาจะหอบเงินสดจำนวนกว่า ห้าแสน บาทติดตามไปทำเรื่องเสนอขอประกันตัวแล้วก็ตามแต่ก็ถูกเจ้าหน้าที่จากสภอ.นครหลวงคัดค้านโดยอ้างว่าผู้ต้องหาเป็นผู้มีอิทธิพลสูงเกรงว่าถ้าออกไปจะทำให้เสียรูปคดี ส่วนนายณรงค์สุขทวีและนายคงเดชพนินสองมือสังหารประจำบ่อนปอประตูน้ำซึ่งถูกจับกุมไว้ได้ก่อนหน้านั้นแล้วพลตำรวจตรีพร้อมนิคมภักดีผู้บังคับการตำรวจภูธรหนึ่งชี้แจงว่าได้แยกขังไว้ที่สภอ.นครหลวงและสภอ.บางปะหัน สำหรับนางละเอียดวรดิตซึ่งเป็นคนที่รับฝากปืนที่มือสังหารนำไปฝากนั้นเจ้าหน้าที่ตำรวจก็ตามไปจับตัวไว้ได้แล้วกับอดีตตำรวจอีกนายหนึ่งซึ่งพัวพันในคดีนี้ด้วยนั้นมีรายงานว่าเจ้าหน้าที่ตำรวจได้กันตัวไว้เป็นพยาน มีรายงานเพิ่มเติมว่าช่วงเช้าวันที่ สามสิบ พฤษภาคม ได้มีญาติของนายไพจิตรธรรมโรจน์พินิจหรือปอประตูน้ำเกือบสิบคนได้พากันไปขอเยี่ยมผู้ต้องหาซึ่งถูกควบคุมตัวอยู่ที่สภอ.เมืองพระนครศรีอยุธยาและทางญาติก็ยังไม่ละความพยายามที่จะขอประกันตัวปอประตูน้ำออกไปให้ได้ถึงแม้จะเคยผิดหวังมาแล้วก็ตามโดยครั้งนี้ก็หอบหลักทรัพย์เข้าพบพันตำรวจโทเกริกเกียรติแก้วศรีงามสารวัตรใหญ่สถานีตำรวจภูธรอำเภอเมืองพระนครศรีอยุธยาเพื่อยื่นขอประกันตัวอีกครั้งแต่ทางพันตำรวจโทเกริกเกียรติก็ยังคงยืนกรานไม่ยอมให้ประกันตัวเช่นเดิมทำให้ญาติๆของปอประตูน้ำต่างพากันผิดหวังแต่ยังจับกลุ่มปรึกษาหารือกันอยู่บนโรงพัก พันตำรวจโทเกริกเกียรติแก้วศรีงามสารวัตรใหญ่สภอ.เมืองพระนครศรีอยุธยากล่าวว่าสาเหตุที่ไม่ยอมให้ประกันตัวผู้ต้องหาเพราะว่าคดีนี้เป็นคดีสำคัญซึ่งตนไม่มีอำนาจหน้าที่ที่จะให้ประกันตัวออกไปได้และตนได้รายงานให้พลตำรวจโทจิตรบุญญชัยผู้บัญชาการตำรวจภูธรหนึ่งทราบแล้วส่วนเรื่องที่จะให้มีการประกันตัวออกไปหรือไม่นั้นขึ้นอยู่กับดุลยพินิจของผู้ใหญ่ที่จะเป็นผู้พิจารณาตัดสินใจ ในเวลาต่อมามีการเปิดเผยข้อมูลว่าการสอบสวนมือปืนที่ฆ่านายสารัตนั้นเป็นไปได้ด้วยดีคืบหน้าไปอย่างมากกระทั่งเจ้าหน้าที่ตำรวจมีความมั่นใจว่าปอประตูน้ำหรือนายไพจิตรธรรมโรจน์พินิจเจ้าพ่อคาสิโนผู้ยิ่งใหญ่แห่งเมืองไทยนั้นดิ้นไม่หลุดอย่างแน่นอน โดยมือปืนที่เป็นผู้ต้องหานั้นให้การรับสารภาพซ้ำยังทำแผนประกอบคำรับสารภาพตั้งแต่เริ่มต้นล่อลวงนายสารัตไปยังร้านอาหารต่อเงินของนายณรงค์จากนั้นทั้งสามจึงพากันออกไปยังจุดเกิดเหตุโดยนายคงเดชเป็นคนลงมือสังหาร อย่างไรก็ตามในวันที่สองมิถุนายนที่ผ่านมานั้นรูปคดีก็ทำท่าจะพลิกเมื่อนายคงเดชผู้ต้องหาคนสำคัญกล่าวกับผู้สื่อข่าวระหว่างที่เจ้าหน้าที่ตำรวจนำตัวไปฝากขังว่าถูกเจ้าหน้าที่ตำรวจขู่บังคับให้รับสารภาพว่าเสี่ยปอประตูน้ำเป็นผู้บงการฆ่านายสารัตทั้งๆที่ความจริงแล้วต้นฆ่าเพราะเป็นเรื่องเจ็บแค้นส่วนตัวเนื่องจากนายสารัตเบี้ยวเงินในวงการพนันนายคงเดชยังระบุอีกด้วยว่าระหว่างถูกสอบสวนในกรุงเทพนั้นตำรวจได้ผูกตาพาไปยังทุ่งหญ้าแห่งหนึ่งก่อนจะใช้ปืนจี้หัวให้ยอมรับว่าเสี่ยปอเป็นผู้อยู่เบื้องหลังคดีนี้และด้วยความกลัวตายตนจึงต้องยอมรับ ทางด้านนายณรงค์ก็กล่าวเป็นถ้อยคำรับกันว่าคดีนี้นั้นเสี่ยปอประตูน้ำผู้เป็นเจ้านายไม่ได้เกี่ยวข้องด้วยตนขับรถพานายสารัตออกไปจากร้านเพราะนายคงเดชผู้เป็นเพื่อนขอร้องเท่านั้นทางด้านปอประตูน้ำหรือนายไพจิตรธรรมโรจน์พินิจหลังจากถูกสอบปากคำอย่างหนักและเจ้าหน้าที่ตำรวจย้ายที่คุมขังจากสภอ.คลองหลวงไปยังสภอ.พระนครศรีอยุธยานั้นปรากฏว่าบารมีของปอประตูน้ำไม่ได้ลดน้อยถอยลงแต่อย่างใดยังมีคนดังในแวดวงต่างๆอาทิเช่นนายวีระมุสิกพงศ์อดีตรัฐมนตรีช่วยกระทรวงมหาดไทยนายเทียมบุญอินทรบุตรโปรโมเตอร์มวยชื่อดังดาราดาวตลกสสอีกหลายคนไปเยี่ยมเยียนตลอดเวลาโดยในแต่ละวันนั้นมีรถเก๋งชั้นดีจอดหน้าโรงพักเต็มไปหมด อย่างไรก็ตามความพยายามของญาติพี่น้องนายไพจิตรที่จะขอประกันตัวเป็นอันต้องล้มเหลวเพราะเจ้าหน้าที่ตำรวจเจ้าของคดีได้คัดค้านการประกันตัวเรื่อยมาโดยอ้างว่าผู้ต้องหาเป็นผู้มีอิทธิพลเกรงจะเสียรูปคดีและเมื่อสิ้นสุดอำนาจการควบคุมตัวของเจ้าหน้าที่ตำรวจนายไพจิตรธรรมโรจน์พินิจหรือปอประตูน้ำเจ้าพ่อคาสิโนผู้ยิ่งใหญ่ก็ถูกส่งตัวเข้าเรือนจำกลางพระนครศรีอยุธยาตั้งแต่วันที่สี่มิถุนายนเป็นต้นมา กระทั่งท้ายที่สุดคดีเจ้าพ่อคาสิโนชื่อดังปอประตูน้ำหรือนายไพจิตรธรรมโรจน์พินิจซึ่งต้องหาจ้างวานฆ่าก็เป็นอันยุติลงเมื่อเวลา สิบนาฬิกาวันที่ ยี่สิบสอง มิถุนายน สองพันห้าร้อยสามสิบ พนักงานอัยการจังหวัดพระนครศรีอยุธยาได้ยื่นคำร้องต่อศาลจังหวัดพระนครศรีอยุธยาให้ปล่อยตัวนายไพจิตรธรรมโรจน์พินิจกับนายณรงค์หรือดำสุขทวีโดยแจ้งในคำร้องว่าการสอบสวนคดีนี้เป็นอันยุติแล้วหลักฐานไม่เพียงพอขออนุญาตศาลออกหมายปล่อย จากนั้นนายสมชายจุลนิตผู้พิพากษาหัวหน้าศาลได้พิจารณาคำร้องและสอบพนักงานอัยการจังหวัดผู้ร้องแล้วจึงมีคำสั่งปล่อยตัวผู้ต้องหาคือนายไพจิตรธรรมโรจน์พินิจจำเลยที่สามกับนายณรงค์หรือดำสุขทวีจำเลยที่สอง ผู้สื่อข่าวรายงานว่าภายหลังที่มีคำสั่งปล่อยตัวนายไพจิตรธรรมโรจน์พินิจหรือปอประตูน้ำเจ้าพ่อคาสิโนผู้ยิ่งใหญ่แล้วในเวลา สิบหกนาฬิกาสามสิบนาทีเจ้าหน้าที่ก็นำหมายปล่อยตัวเดินทางไปยังเรือนจำโดยที่หน้าเรือนจำนั้นมีนางอัมพาภรรยาของปอประตูน้ำรวมทั้งทนายความและญาติญาติยืนออรอกันอยู่โดยนางอัมพากล่าวว่าได้เตรียมหลักทรัพย์มายื่นประกันตัวนายไพจิตรอีกครั้งหนึ่งหลังจากที่ผิดหวังในการประกันตัวเมื่อวันศุกร์ที่ผ่านมาแต่เมื่อทราบว่านายไพจิตรได้รับการปล่อยตัวแล้วนางอัมพากับญาติญาติถึงกับชัยโยโห่ร้องด้วยความดีใจ ในเวลาต่อมาเจ้าหน้าที่ได้นำหมายปล่อยไปแจ้งแก่นายจำลองวันสุคนหัวหน้าฝ่ายควบคุมรักษาการแทนผบ.เรือนจำและเวลา สิบเจ็ดนาฬิกาสามสิบนาทีนายไพจิตรธรรมโรจน์พินิจหรือปอประตูน้ำก็ก้าวออกมาจากประตูเรือนจำในชุดกางเกงขาสั้นสีขาวเสื้อยืดสีขาวลายดำใบหน้าเปื้อนไปด้วยรอยยิ้มจับมือกับผู้คุมทุกคนทั้งแสดงความขอบอกขอบใจที่ช่วยอำนวยความสะดวกระหว่างที่อยู่ในเรือนจำแล้วหันไปจับมือกับนักโทษชั้นดีกลุ่มหนึ่งที่ออกไปทำงานนอกเรือนจำแล้วกลับเข้ามาพอดีจากนั้นก็ไหว้ทุกคนไปรอบๆจับมือทักทายกับนักข่าวโดยชมว่ารู้ข่าวไวในขณะที่ตนเองกับญาติๆยังไม่รู้ล่วงหน้าเลย ระหว่างนั้นมีแม่ค้าข้าวแกงคนหนึ่งซึ่งเป็นภรรยาผู้คุมได้กลากเข้าไปหานายไพจิตรแล้วใช้ตัวบังเอาไว้ก่อนจะบอกว่ากลุ่มช่างภาพจะถ่ายรูปเอาไปประจานนายไพจิตรหรือเสี่ยปอประตูน้ำกับพูดอย่างอารมณ์ดีว่าปล่อยเขาไปเขาทำตามหน้าที่แม่ค้าคนนั้นจึงพูดว่าเฮียไปแล้วหนูก็แย่ขายข้าวแกงไม่ได้อยากให้เฮียอยู่นานๆ เวลาต่อมาปอประตูน้ำได้ให้สัมภาษณ์กับผู้สื่อข่าวว่าการที่ตนได้รับการปล่อยตัวเท่ากับเป็นเครื่องบ่งชี้ว่าตนเป็นผู้บริสุทธิ์ย่อมได้รับความเมตตาย่อมได้รับความเป็นธรรมเป็นธรรมดาเมื่อผู้สื่อข่าวถามว่าจะฟ้องกับเจ้าหน้าที่ตำรวจหรือไม่ปอประตูน้ำสั่นหน้าแล้วบอกว่าหลวงพ่อเกษมเขมโกพระเกจิชื่อดังจากลำปางซึ่งตนให้การเคารพนับถือเป็นอย่างมากสั่งว่าออกจากคุกเมื่อใดไม่ว่าได้รับการปล่อยตัวหรือได้รับการประกันตัวให้รีบไปบวชทันทีเพราะขณะนี้ดวงกำลังไม่ดีซึ่งตนได้ปรึกษากับภรรยาและญาติๆแล้วว่าจะไปบวชให้เร็วที่สุดสักหกหรือเจ็ดวันโดยหากไม่มีอะไรติดขัดก็จะออกเดินทางไปลำปางในเช้าวันที่ยี่สิบสามมิถุนายนนี้ทันที ปอประตูน้ำเจ้าพ่อคาสิโนยังกล่าวต่อไปว่าตนไม่โกรธต่อการกระทำของเจ้าหน้าที่ตำรวจถือเป็นเวรกรรมที่ตนเองอาจสร้างไว้แต่ชาติปางก่อนเข้าคุกก็เหมือนกับตกนรกอยู่แล้วหลังจากนั้นเสี่ยปอยังประกาศอีกด้วยว่าต่อแต่นี้ตนจะไม่ทำธุรกิจเกี่ยวกับบ่อนการพนันอีกแล้วจะหันไปทำธุรกิจการค้าที่สุจริตอย่างเดียวสร้างบุญสร้างกุศลไปเรื่อยๆดีกว่าผมอยู่ในนี้ก็ทำบุญไว้มากมายผู้คุณก็รู้ช่วยไถ่ตัวคนไว้ตั้งเยอะ นายไพจิตรกล่าวแล้วว่าเรื่องการฆ่านายสารัตน์นั้นตนไม่รู้เรื่องด้วยเลยและไม่รู้จักกับนายคงเดชด้วยหลังจากนั้นนายไพจิตรก็ขึ้นรถเบนซ์ หนึ่งเก้าศูนย์ อี สีฟ้าหมายเลขทะเบียน หกขอไข่ หกสามสามสาม กรุงเทพมหานครเดินทางออกจากหน้าเรือนจำกลางพระนครศรีอยุธยากลับบ้านพักในกรุงเทพโดยมีภรรยาและญาติขับรถตามไปเป็นขบวน ทางด้านนายประนามเพชรการอัยการจังหวัดปฏิเสธที่จะเอ่ยถึงเบื้องหลังการขอปล่อยตัวนายไพจิตรหรือปอประตูน้ำโดยบอกว่าในวันที่ ยี่สิบสาม มิถุนายนเวลา เก้านาฬิกาสี่สิบห้านาทีขอเชิญสื่อมวลชนฟังการแถลงข่าวที่ห้องทำงานอัยการจังหวัดโดยจะชี้แจงถึงเรื่องนี้อย่างละเอียด อย่างไรก็ตามมีรายงานข่าวว่าเบื้องหลังการปล่อยตัวนายไพจิตรหรือปอประตูน้ำเนื่องมาจากการกลับคำให้การของนายคงเดชและนายณรงค์โดยอ้างว่าปอประตูน้ำไม่ได้มีส่วนเกี่ยวข้องและนายณรงค์ยังยืนยันว่าตนไม่ได้ฆ่านายสารัตน์นอกจากนี้ยังมีพยานปากเอกที่ตำรวจมั่นใจว่าจะเป็นหลักฐานสำคัญมัดตัวผู้ต้องหากลับกลายเป็นคนติดยาเสพติดให้การวกวนจนขาดน้ำหนักในที่สุดเมื่อพนักงานอัยการพิจารณาแล้วจึงลงความเห็นให้ปล่อยตัวนายไพจิตรกับนายณรงค์ เกี่ยวกับคดีนี้เจ้าหน้าที่ด้านกฎหมายผู้หนึ่งให้ความกระจ่างว่าแม้จะมีคำสั่งปล่อยตัวนายไพจิตรกับนายณรงค์ผู้ต้องหาแล้วก็ตามแต่ขั้นตอนของกฎหมายนั้นพนักงานอัยการจะต้องส่งสำนวนทั้งหมดไปยังผู้ว่าราชการจังหวัดพระนครศรีอยุธยาเพื่อพิจารณาว่าจะมีความเห็นแย้งหรือไม่หากไม่มีความเห็นแย้งคดีก็จบตามนี้แต่หากมีความเห็นแย้งโดยพิจารณาว่าควรสั่งฟ้องก็ต้องทำภายในสิบห้าวันจากนั้นก็จะส่งสำนวนให้อธิบดีศาลอาญาวินิจฉัยชี้ขาดต่อไป กราบขออภัยและขอให้เกียรติให้ความเป็นธรรมแก่ผู้ที่มีส่วนเกี่ยวข้อง ทุกชื่อ ทุกนาม ทุกดวงวิญญาณ เพื่อนำเรื่องราวอันเป็นตำนานเล่าขานบทหนึ่งของสังคมไทยมานำเสนอ เพื่อเป็นอนุสติเตือนใจให้อนุชนคนรุ่นหลังได้ศึกษาและเรียนรู้ เพื่อที่จะดำรงชีวิตอย่างมีสติครองใจครองชีวิตต่อไปในภายภาคหน้า ด้วยจิตคารวะ Legendary Channel